เรื่องสัญชัย พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภความไม่มาของพระสัญชัยปริพาชก ซึ่งเป็นอัครสาวกกราบทูลตรัสพระธรรมเทศนาว่าอาสาเรอาสารมติโนเป็นต้นอนุปพีกถาในเรื่องสัญชัยดังต่อไปนี้ พระศาสดาได้รับพยากรณ์แด่พระพุทธเจ้า 23 พระองค์ ความพิสดารในที่สุดสี่อสงไขย ยิ่งด้วยแสนกัปแต่ภัทรกัปนี้ไปพระศาสดาของเราทั้งหลาย เป็นกุมารของพราหมณ์นามว่าสุเมธะในอมวรดีนคร ถึงความสำเร็จศิลปะทุกอย่างในการล่วงไปแห่งมารดาและบิดา ทรงบริจาคทรัพย์นับได้หลายโกฏิบวชเป็นฤาษีอยู่ในหิมวันตประเทศ ทำญาณและพิญญาให้เกิดแล้วไปโดยอากาศ เห็นคนถางทางเพื่อประโยชน์เสด็จออกจากสุทัศนวิหาร ได้ไปสู่อมวรวดีนครแห่งพระทศพลทรงพระนามว่าทีปังกร แม้ตนเองก็ถือเอาประเทศแห่งหนึ่ง เมื่อประเทศนั้นยังไม่ทันเสร็จนอนทอดตนให้เป็นสะพาน ลาดหนังเสือเหลืองบนเปียกตมเพื่อจะนำเสด็จพระศาสดาด้วยประสงค์ว่าขอพระศาสดาพร้อมด้วยสาวก ไม่ต้องทรงเหยียบเปียกตมจะทรงเหยียบเราเสด็จไปเถิด แต่พอพระศาสดาทอดพระเนตรเห็นก็ทรงพยากรณ์ว่า ผู้นี้เป็นพุทธังกูล เป็นหน่อเนื้อพระพุทธเจ้าจักเป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมในที่สุดสี่อสงไขย ยิ่งด้วยแสนกัปในอนาคต ในสมัยต่อมาพระศาสดาพระองค์นั้น ก็ได้รับพยากรณ์ในสำนักของพระพุทธเจ้า23พระองค์ ซึ่งเสด็จอุบัติส่องโลกให้สว่างแม้เหล่านี้คือ อัญญาโกณทัญญะ สุมังคละสุเมธะเรวตะ โสภิตะ พระอโนมัทสี พระปทุมมะ พระนารทะ พระปทุมมุตตระ พระสุเมธะ พระสุชาตะ พระปิยทัสสี พระอัฏฐทัสสี พระธรรมทัสสี พระสิทธัตถะ พระติสสะ พระปุสสะ พระวิปัสสี พระสิกขิ พระเวสสภู พระกกุสันทะ พระโกนาคมนะ พระกัสสปะ ทรงบำเพ็ญบารมี30คือมี10ทัศบารมี10ปรมัตถบารมี10จำดำรงอยู่ในอัตภาพเป็นพระเวสสันดรในมหาทานอันทำแผ่นดินให้ไหว8ครั้ง ทรงบริจาคพระโอรสและพระชายาในที่สุดพระชนมายุก็ได้ทรงอุบัติในดุสิตบุรี ดำรงอยู่ในดุสิตบุรีนั้นตลอดพระชนมายุเมื่อเทวดาในหมื่นจักรวาลประชุมอาราธนาว่า ข้าแต่มหาวีระการนี้เป็นการของพระองค์ขอพระองค์ ทรงเสด็จอุบัติขึ้นในพระครรภ์ของพระมารดาตรัสรู้อมตะธรรมยังโลกกับทั้งเทวโลกให้ข้ามอยู่ ทรงเลือกฐานะใหญ่ๆคือที่ควรเลือกเสด็จจากดุสิตบุรีนั้นแล้ว ทรงปฏิสนธิในศากยราชสกุลอันพระประยุรญาติบำเรออยู่ด้วยมหาสมบัติในศากยสกุลนั้น ทรงถึงความเจริญวัยโดยลำดับเสวยสิริราชสมบัติในปราสาททั้งสามอันควรแก่ ฤดูทั้งสามดุจสิริคุณสมบัติในเทวโลก ในสมัยที่เสด็จไปเพื่อประพาสอุทยานทรงเห็นเทวทูตสามกล่าวคือคนแก่คนเจ็บคนตายโดยลำดับ ทรงเกิดความสังเวชเสด็จกลับแล้วในวันที่สี่ทรงเห็นบรรพชิตยังความพอใจในการบรรพชาให้เกิดขึ้นว่าการบรรพชาดีเสด็จไปสู่อุทยานยังวันให้สิ้นไปในพระอุทยานนั้น ประทับนั่งริมฝั่งขอบสระโบกขรณีอันเป็นมงคลอันวิสุณุกรรมเทพบุตรจำแลงเพศ เป็นช่างกลบทมาตกแต่งถวายทรงสดับข่าวประสูติของพระราหุล ทรงทราบถึงความสิเนหาในพระโอรสเป็นกำลังทรงพระดำริว่าเราจักตัดเครื่องผูกนี้ เครื่องผูกมัดไม่ได้มีทีเดียวเวลาเย็นเสด็จเข้าไปสู่พระนครทรงสดับคาถานี้ ที่พระธิดาของพระเจ้าอาพระนามว่ากีสาโคตมีภาสิทธิว่า พระราชกุมารเช่นนี้เป็นพระราชโอรสแห่งพระชนนีและพระชนก และเป็นสาวกมีพระนางใดๆพระชนนีนั้นพระนางนั้นๆเย็นใจแน่แล้วทรงดำริว่า เราจัก อันนางกีสาโคตมีสวดให้ยินดี ให้ทรงให้ยินดีแล้ว จึงเป็นแก้วมุกดาจากพระสอ อังจักเป็น แล้วทรงได้ยิน นิพพุตบทแล้วจึงเปื้องแก้วมุกดาจากพระสอ ทรงไปประทานแก่พระนางแล้วเสด็จเข้าไปสู่ที่อยู่ของพระองค์ประทับนั่งบนพระแท่น นั่นเป็นสิริทอดพระเนตรเห็นประการอันแปลกของหมู่นักฟ้อนผู้เข้าถึงความหลับนั้น มีพระทัยเบื่อหน่ายจึงปลุกนายชนะให้ลุกขึ้นให้นำม้ากันทกะมาเสด็จขึ้นม้ากันทกะ มีนายชนะเป็นสหายอันเทวดาในหมื่นจักรวาลห้อมล้อมเสด็จออกอมหาภิเนษกรม ทรงบรรพชาที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมานทีเสด็จถึงกรุงราชคฤห์โดยลำดับเสด็จเที่ยวไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์นั้น ประทับนั่งที่เงื้อมเขาบันดวะอันพระเจ้าแผ่นดินมคธทรงเชื้อเชิญด้วยราชสมบัติ ทรงปฏิเสธคำเชื้อเชิญนั้นทรงรับปริญญาจากท้าวเธอ เพื่อประโยชน์แก่การได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้วเสด็จมาสู่แคว้นของพระองค์เสด็จเข้าไปหาอาฬารดาบสอุทกดาบส ไม่ทรงพอพระทัยคุณวิเศษที่ทรงได้บรรลุในสำนักของอาสองดาบสนั้นทรงตั้งความเพียรใหญ่ถึง6 ปี ในวันวิสาขปุณณมีเช้าตรู่เสวยข้าวมธุปายาสของนางสุชาดาถวายแล้ว ลอยถาดทองคำในแม่น้ำเลรัญชลาในส่วนกลางวันล่วงไปด้วยสมบัติต่างๆในเหล่าป่ามหาวันริมฝั่งแม่น้ำเลรัญชลา เวลาเย็นทรงรับหญ้าจากนายโสธิยะถวายมีพระคุณอันพญา การนาคราชชมเชยแล้วเสด็จสู่ควงไม้โพทรงลาดหญ้าทำปริญญาว่าเราจักไม่ทำลายบัลลังก์นี้ ตลอดเวลาที่จิตของเรายังไม่หลุดพ้นจากอาสวะ ทั้งหลายการไม่เข้าไปถือมั่นการประทับ หินพระพักไปทางทิศบุรพาเมื่อพระอาทิตย์ยังไม่ทันอัสดงคตทรงกำจัดมารและพลมารได้ ทรงบรรลุปุพเพนิวาสานุตญาณในปฐมยามบรรลุจุตูปาตญาณในมัชฌิมยามยังลงสู่ญาณในปัจจยการในที่สุดปัจฉิมยาม ในเวลาอรุณขึ้นทรงแทงตลอดพระสัพพัญญุตญาณซึ่งประดับด้วยคุณทุกอย่างมีทศพลญาณ จตุเวสารัชญาณเป็นอาทิ ทรงยังการให้ผ่านไปโดยที่ควงไม้โพถึง7 สัปดาห์ในสัปดาห์ที่8ประทับนั่งที่โคนไม้อาชปาลนิโคธทรงถึงความเป็นผู้ขนขวายน้อย ด้วยพิจารณาเห็นว่าธรรมที่สภาพลึกซึ้งอันท้าวสหัมบดีพรหมผู้มีมหาพรหมหมื่นจักรวาลเป็นบริวารเชื้อเชิญให้แสดงธรรม ทรงพิจารณาดูสัตว์ด้วยพุทธจักษุแล้วทรงรับเชิญของพรหมรับ ทรงใคร่ครวญว่าเราพึงแสดงธรรมแก่ใครหนอเป็นทีแรกทรงทราบว่า อาฬารดาบสอุทกดาบสทำกาละแล้วทรงหวนระลึกถึงอุปการามะของภิกษุปัญจวัคคีย์ จากลุกขึ้นอาสนะไปยังกาสีบุรีในระหว่างมัคคาได้สนทนากับอุปกาชีวกในวันอาสาฬหปุรมี เสด็จถึงที่อยู่ของภิกษุปัญจวัคคีย์ในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ทรงยังภิกษุปัญจวัคคีย์เหล่านั้นซึ่งเรียกร้องพระองค์ด้วยถ้อยคำอันไม่สมควรให้สำนึกตัวแล้ว เมื่อยังพรหม 18 โกฏิมีพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นประมุขให้ดื่มอมตะธรรมทรงแสดงธรรมจักร ทรงมีพระธรรมจักรอันบวรให้เป็นไปแล้ว ในดิถีที่ 15 แห่งปักษ์ทรงยังภิกษุนั้นทั้งหมดให้ตั้งอยู่ในพระอรหันต์วันเดียวกัน ทรงเห็นอุปนิสัยสมบัติของยสโกลบุตรแล้วตรัสเรียกเขาซึ่งเบื่อหน่ายละเลือนออกไปในตอนกลางคืนว่า มานี่เถิดยสะ เขาทำให้บรรลุโสดาบันติผลในตอนกลางคืนนั่นเอง ในวันรุ่งขึ้นได้บรรลุพระอรหันต์ทรงยังสหายของยสะแม้พวกอื่นอีก 54 คนให้บรรพชาด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา ให้ได้บรรลุพระอรหันต์ เมื่อพระอรหันต์เกิดขึ้นแล้วในโลก 61 องค์ด้วยประการอย่างนี้ พระศาสดาเสด็จไปจำพรรษาภาวนาแล้ว ทรงส่งภิกษุ 60 รูปไปในทิศทั้งหลายด้วยพุทธดำรัสว่าท่านทั้งหลาย พวกเธอจงจาริกไปเถิดดังนี้แล้ว ส่วนพระองค์เสด็จไปอุรุเวลาประเทศ ในระหว่างทางได้ทรงนำภัททวัคคียกุมาร 30 คนราวป่าอิสิปตนปายิกวัน บรรดาภัททวัคคียกุมาร 30 คนนั้นอย่างต่ำกว่าเขาทั้งหมดได้เป็นพระโสดาบันสูงกว่าเขาทั้งหมดได้เป็นพระอนาคามี พระองค์ทรงให้ภัททวัคคีย์ทั้งหมดแม้นั้นบรรพชาด้วยเอหิภิกขุปสัมปทาอย่างเดียวกัน ทรงส่งไปในทิศทั้งหลาย ส่วนพระองค์เสด็จไปอุรุเวลาประเทศ ทรงแสดงปาฏิหาริย์ 3,500 อย่าง แนะนำชฎิลสามพี่น้องซึ่งมีชฎิล 1,000 คนเป็นบริวารมีอุรุเวลกัสสปะเป็นต้น ให้บรรพชาเอหิภิกษุอุปสัมปทาเช่นเดียวกันแล้วให้ประชุมกันที่คยาสีสประเทศ ให้ตั้งอยู่ในพระอรหันต์ด้วยอาทิตตปริยายสูตรแวดล้อมด้วยพระอรหันต์ 1,000 องค์ เสด็จไปสู่อุทยานลัทธิวันใกล้แดนพระนครราชคฤห์ด้วยพระดำรัสว่า จงเปลื้องปริญญาที่ถวายแก่พระเจ้าพิมพิสาร แล้วตรัสพระกตมกถาอันไพเราะแด่พระราชา ทรงสดับข่าวว่าทราบว่าพระศาสดาเสด็จมาและเสด็จมาเฝ้าพร้อมด้วยพราหมณ์และคหบดี 12 นุหุต ยังพระราชากับพราหมณ์และคหบดี 11 นุหุตให้ตั้งอยู่ในพระโสดาปัตติผล อีกนุหุตหนึ่งให้ตั้งอยู่ในสรณะสาม วันรุ่งขึ้นมีพระคุณเจ้าอันทสกะ <coughs> เทวราชทรงแปลงเพศเป็นมานพชมเชยแล้ว เสด็จเข้าไปสู่พระนครราชคฤห์ทรงทำภัตกิจในราชนิเวศทรงรับเวฬุวันนี้เป็นอาราม ประทับอยู่ในเวฬุวนามนั้นแล้วพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเข้าไปเฝ้าพระองค์ในเวฬุวนาราม อนุปปิกถาพระสารีบุตรตัด และพระสารีบุตรและโมคคัลลานะนั้นตั้งต่อไปนี้ ความพิสดารว่าพระพุทธเจ้ายังไม่ทรงอุบัติขึ้นแล้วได้มีบ้านพราหมณ์สองตำบลคืออุปติสสคาม และโกริยคามในที่ไม่ไกลแต่กรุงราชคฤห์ ในบ้านสองบ้านนั้นในเวลาที่พราหมณีชื่อว่าสาลี ในอุปติสสคามตั้งครรภ์แล้วแม้นางพราหมณีชื่อโมคคลีโกริยาราม โกริตคามก็ตั้งครรภ์ได้ยินว่าตระกูลสองตระกูลนั้น ได้เป็นสหายกันเกี่ยวพันกันเนื่องกันมาถึง7ชั่วตระกูลทีเดียว พราหมณ์ผู้สามี ได้ให้พิธีการบริหารครรภ์แก่พราหมณีทั้งสองนั้นในวันเดียวกันเหมือนกัน โดยการล่วงไป10 เดือนนางพราหมณีทั้งสองก็คลอดบุตร ในวันขนานชื่อ พระญาติตั้งชื่อพระสารีบุตรว่าอุปติสสะเพราะเป็นบุตรตระกูลในบ้านตำบลชื่ออุปติสสคาม ตั้งชื่อบุตรของโมคคัลลีว่าโกริตะเพราะเป็นบุตรตระกูลในบ้านในตำบลโกริตะคามอีก เด็กทั้งสองคนนั้นถึงความเจริญวัยได้ถึงความสำเร็จแห่งศิลปะทุกอย่างในเวลาไปสู่แม่น้ำหรือสวนเพื่อประโยชน์แก่การเล่น อุปติสสมานพมีเสลี่ยงทองคำ500เป็นเครื่องแห่แหนโก ติยตะ มีรถเทียมด้วยม้าอาชนัย500เป็นเครื่องแห่แหน ชนทั้งสองมีมานพเป็นบริวารคนละ500ก็ในกรุงราชคฤห์มีมหรสพบนยอดเขาทุกๆปี หมู่ญาติได้ยกเตียงซ้อนกันเพื่อกุมารทั้งสองในที่เดียวกันนั้น แม้กุมารทั้งสองก็นั่งดูมหรสพย่อมหัวเราะ ในฐานะอันควรหัวเราะย่อมถึงความสังเวช ในฐานะที่ควรสังเวชย่อมตบรางวัลในฐานะที่ควรตบรางวัล วันหนึ่งเมื่อกุมารทั้งสองเหล่านั้นดูมหรสพโดยทำนองนี้ความหัวเราะในฐานะที่หัวเราะ หรือความสังเวชในฐานะที่ควรสังเวชหรือตบรางวัลในฐานะที่ควรตกรางวัลไม่ได้มีเหมือนในวันก่อนๆ เพราะญาณถึงความแก่กล้ารอบแล้วชนทั้งสองคิดกันอย่างนี้ว่า จะมีใครเล่าที่น่าดูกว่านี้ชนทั้งหลายทั้งหมดนี้เมื่อยังไม่ถึง100 ปีก็จักถึงความเป็นสภาพ หาบัญญัติไม่ได้ก็เราทั้งสองควรแสวงหาธรรมเครื่องพ้นดังนี้แล้ว ถือเป็นอารมณ์อยู่อย่างนี้ลำดับนั้นโกลิตะพูดว่า อุปติสสะผู้สหายท่านไม่หัวเราะไม่ล่าเริงเหมือนในวันอื่นๆวันนี้ท่านมีใจไม่เบิกบานท่านกำหนดอะไรด้วยหรือ อุปติสสะกล่าวว่าโกลิตะผู้สหายเรานั่งคิดถึงเหตุว่าในการดูคนเหล่านี้หาสาระมิได้ การดูนี้ไม่มีประโยชน์เราควรแสวงหาโมกขธรรม เพื่อตนก็ท่านเล่าเพราะเหตุไรจึงไม่เบิกบานแม้โกริตะนั้นก็บอกอย่างนั้นเหมือนกัน ลำดับนั้นอุปติสสะทราบความที่โกริตะนั้นมีอัธยาศัยเช่นเดียวกับตนจึงกล่าวว่าสหายเอ๋ย เราทั้งสองคนคิดกันดีแล้วก็ควรแสวงหาโมกขธรรม บรรดาผู้แสวงหาต้องได้บรรพชา จึงควรเราทั้งสองจะบรรพชาในสำนักใครดี